ก็ไม่ว่าค่ะ แต่เดือนเกิดนี่ขอให้มา สุนทรานีทองใหญ่เนี่ยนะหม่อมหลวงสุนทรานีทองใหญ่เป็นเป็นคนที่น่ารักที่สุดที่ทำตามที่เพื่อนขอร้อง ตบมือให้หน่อยนะคะ
จริงแล้วโคแป้งมันจะโกรธเอา
สาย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 
แป้งแป้ง
ไปยืนทำ
ตายแน่
เลย เล่าเลยเล่าเลย มีอะไรเอ่อที่จะพูดคุยให้เพื่อนฟังเชิญเลยค่ะ
ก็ ก่อนอื่นต้องขอโทษเพื่อนๆทั้งหลายที่หายสาบสูญไปเลย
Disappear.
ก็เพิ่งจะไปทำทานเข้ามาก็เลยมาช้าหน่อย ร้อย
งาน
ก็เลยก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยในการเลี้ยงแต่ว่าสอนนี่เลิกสอนแล้วนะตั้งนานแล้ว
เมื่อเช้าคงไปทำบุญ ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เนี่ยทำทานทุกวัน
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติ เป็นผู้กล่าวในนามของเพื่อนๆที่อยู่ในงานนะครับก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดตรงวันใช่ไหมครับ
วัน
ตรงวันด้วย ก็หม่อมหลวงสุนทรานีทองใหญ่ สมัยที่เรียนหนังสือผมก็เห็นชื่อเห็นนามสกุลแล้วก็ กลัวฮะเพราะเราแค่ธุลี แต่ตอนตอนนี้จบมาแล้วก็นะฮะผ่านมาหก หกสิบหกปี ก็ดูแล้วก็เท่าๆกัน
ตอนนี้ก็เป็นทุลีเท่ากัน
หมายถึงรอบวงเอวเท่าๆกันนะครับก็รู้สึกเป็น เกียรติกับงานของของรุ่นนะครับ
ใช่ใช่
KU ยี่สิบเก้า ซึ่งเรา ทุกปรากฏตัวอยู่แค่คนเดียวเองแล้วก็จะไม่มีใครแย่งตัดตัดเค้กโดยเด็ดขาดนะครับ
เป็นเดือน เป็นเดือนเดียวที่
งั้น
ตั้งแต่จัดตั้งแต่จัดงานมามาคนเดียวจริงๆค่ะ ใช่เราก็กินกันเลยเนาะ
นามของ KU ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งมีเพื่อนเราหลายๆคน ยังมีพละกำลังมากมายนะ
อ้าวนอก นอกนั้นนี่เดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
เรา นอกนั้น นะครับก็ถือว่าส่งกำลังใจมาผมขอเป็นตัวแทนของทุกท่านนะครับก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับได้ดลบันดาลให้ ประทานพรให้ หม่อมหลวงสุนทรานีทองใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่เราก็ภาคภูมิใจที่ท่านได้ทำภารกิจต่างๆนะครับก็ขอให้สุขภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมที่จะทำบุญเพื่อเพิ่มทานบารมีให้กับตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์กันครับขอให้ทุกท่านร้องเพลงวันเกิด ในโอกาสนี้ครับ
เป่าเทียนเป่าเทียน
ระหว่างนี้ก็ขอมอบของที่ระลึก ในนามของ KU ยี่สิบเก้า นะครับ ระหว่างระหว่างตัดเค้กก็ ร้องร้องเพลงให้ฟังแล้วก็อวยพรไปด้วยในตัว ก็ลือว่าคุณงามครับ ช่างน่ารักน่าภักดีน่ามีรักใคร ถ้าว่าคุณนั้น
เพื่อนๆครับมีกาแฟอยู่ข้างหลังนะครับทาน
คงยังไม่เชื่อ พบแล้ว